สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการร้องเพลงกันนะคะ อ่ะ เมื่อกี้ครูเกริ่นตีเพลงอันนี้ เพลงกระต่ายเต้นนะคะ เป็นเพลงมีบทร้องเหมือนกัน จันทราลอยแจ่มฟ้าเด่น คืนเพ็ญมองเห็นเย็นตา ประมาณนี้ <coughs> อ่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่บทเรียนของเรากัน การร้องเพลงนะคะ การร้องเพลง หนึ่ง อ่ะ ขั้นตอนในการฝึกนะคะ เราจะต้องฟังเพลงก่อน ฝึกฟังเพลงว่าเพลงนี้มีความช้าความเร็วเป็นอย่างไร เมื่อเราฟังเพลงเป็นแล้ว เราก็เริ่มเคาะจังหวะตามตามเพลง เช่น สูเอ๋ยจะบอกสาวให้ สวยกว่าใครหนึ่ง ไม่มีสอง อ่ะ ถ้าเราร้องได้ถูกต้อง อ่ะ เราเคาะจังหวะตามเพลงไปแล้ว เราก็ต้องอ่านเนื้อเพลงให้ถูกต้อง ฝึกอ่านก่อน แล้วก็ค่อยร้อง สี่ ร้องตามเพลงที่เปิดฟัง ฝึกร้อง ร้องไปพร้อมๆกับเทปเพลงนะคะ ห้า ฝึกร้องเพลงโดยที่ไม่ต้องเปิดฟัง ก็คือร้อง ร้องเดี่ยวๆเลยนะคะ ร้องแบบร้องเพลงคนเดียวนะคะ เมื่อเราได้ เมื่อเราได้ห้าขั้นตอนนี้แล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือทำอย่างไรให้เพลงที่เราร้องเนี่ยเพราะที่สุด อ่ะ ทำอย่างไรเอ่ย มีห้าขั้นตอนเองนะคะ หนึ่งก็คือต้องร้องให้ถูกตามจังหวะเพลงนะคะ และทำนองเพลง ร้องให้ถูกตามจังหวะเพลง สอง ร้องให้เต็มเสียงไม่ต้องตะโกน เช่นอย่างเพลงอ่า ใกล้เข้าไปอีกนิด ชิดชิดเข้าไปอีกหน่อย ถ้าตะโกนเสียงมันจะแบบ ใกล้เข้าไปอ่าเสียงมันจะดังเกินไปนะคะ เราก็จะต้องคำว่าร้องให้เต็มเสียงไม่ได้แปลว่าให้ตะโกนนะคะ ก็คือ ฝึกร้องให้เต็มคีย์เต็มโน้ตห้องของเพลงนะคะ สาม ออกเสียงเนื้อร้องให้ชัดเจนถูกต้องทั้งเสียงและพยัญชนะอักขระ สี่ ร้องให้ถูกวรรคเว้นวรรคเพลงให้ถูกต้องนะคะ ห้า แสดงสีหน้า อ่ะคำว่าแสดงสีหน้าก็คือสีหน้าท่าทาง ให้เข้ากับเพลง อ่ะนักเรียนเห็นรูปไหมลูก รูปตัวการ์ตูนน่ะเขามีการยิ้มแสดงสีหน้า อ่ะแสดงว่าเพลงที่เขาร้องเนี่ยน่าจะเป็นเพลงที่ อ่ามีความสุข รื่นเริง แต่ว่าถ้าเป็นเพลงเศร้า เพลงที่อ่ายกตัวอย่าง เพลงที่เล่นในงาน ศพหรือเพลงที่อ่ามีความทุกข์อย่างเงี้ยเขาก็จะต้องทำ อ่าอารมณ์ให้เข้ากับเนื้อเพลงนั้นๆนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรา มาฝึกร้องกัน อ่ะแต่ก่อนที่จะฝึกร้อง เราต้องอ่านก่อน อ่ะเดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมๆกัน อ่านพร้อมๆกันเลยนะคะ งามแสงเดือน มาเยือนส่องล่า งามใบหน้า เมื่ออยู่วงลำ ซ้ำอีกที งามแสงเดือน มาเยือนส่องล่า งามใบหน้า เมื่ออยู่วงลำ เราเล่นเพื่อสนุก เปลืองทุกข์วายละกรรม ขอให้เล่นฟ้อนรำเพื่อสามัคคีเอ่ยอ่ะนักเรียนได้ยังคะ อ่ะลองมาอ่านทีละวรรค หนึ่ง สอง สาม งามแสงเดือน มาเยือนส่องล่า งามใบหน้าเมื่ออยู่วงลำ งามแสงเดือน มาเยือนส่องล่า งามใบหน้า เมื่ออยู่วงลำ เราเล่นเพื่อสนุก เปลืองทุกข์วายละกรรม ขอให้ เล่นฟ้อนรำ เพื่อสามัคคีเอ่ย เมื่อกี้ครูลืมเว้นตรงนี้อ่ะ งามใบหน้า ตรงนี้อ่ะ เว้น อ่ะ งามใบหน้า เมื่ออยู่วงลำอ่ะ โอเค เว้นเพิ่มเติมด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ทำนองกัน เดี๋ยวลองฟังทำนองไปพร้อมๆกันนะคะ ลองฟังทำนองดูก่อน หนึ่ง สอง สาม งามแสงเดือนมาเยือนอ่ะ ขออภัยค่ะ อีกทีหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม งามแสงเดือน เราเล่น สนุก เปลือง ใส่ทำนอง งามแสงเดือนมาเยือนส่องล่า งามใบหน้าเมื่ออยู่วงลำ งามแสงเดือนมาเยือนส่องล่า งามใบหน้าเมื่ออยู่วงลำ เราเล่น เพื่อสนุก เปลืองทุกข์ไว้ละกรรม ขอให้ เล่นฟ้อนลำเพื่อสามัคคี เอ่ยงามแสงเดือนมาเยือนส่องล่า งามใบหน้าเมื่ออยู่วงลำ งามแสงเดือนมาเยือนส่องล่า งามใบหน้าเมื่ออยู่วงลำอ่ะ เอาเล่นเพื่อสนุก เปลืองทุกข์ไว้ละกรรมขอให้เล่นฟ้อนลำเพื่อสามัคคี เอ่ย อ่ะการบ้าน นักเรียนถ่ายวิดีโอร้องเพลงนี้นะคะมาส่งคุณครูด้วย ลองฝึกร้องดูนะคะอ่ะ ต่อไปคือขั้นตอนการฝึกเว้นวรรคเพลงจริงๆนักเรียนน่าจะ คุ้นๆกับเพลงช้างอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะตีร้องใบ้แล้วก็เล่นเพลงไปด้วยพร้อมๆกันแล้วก็ให้นักเรียนใช้ดินสอหรือปากกาขีดแดดอ่าขีดขีดแดดการเว้นวรรคเพลงนะคะเว้นให้ถูกต้องอ่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนการร้องเพลงช้างกัน หนึ่ง สอง สาม ช้าง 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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว ช้าง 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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว อ่า นักเรียนก็ลองไปฝึก อ่ะ เว้นวรรคเพลงดูครูใบ้ให้ไปแล้ว ก็เป็นการบ้านที่นักเรียนจะต้องลองฝึกไปทำ แล้วก็มีใบงานครูมีใบงานทบทวนความรู้เพิ่มเติมด้วยนะคะ นักเรียนก็อย่าลืม อย่าลืมถ่าย อ่า ถ่ายภาพลายการทำการบ้านส่งมาในไลน์ส่วนตัวครูนะคะ ก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ